ว่าเล่นกับมึงเนี่ย
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อ
ห่วงหาทุกเวลาทุกนาที
ว่า ทุกเวลา
ฮ่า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 
ใจซื่อต่อกันไม่มีวันร้องไห้ร้องไห้สิ่งที่สุขใจคือที่นี่ที่นี่
โปรดเถิดคนดีฉันมีรักนะ อย่าลืมวัน สว่างสว่าง
มนต์เสียง
มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ชโลมใจ
ช่วยบรรเลงกล่อม
ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อ
โอ้โห
หาทุกเวลาทุกนาที รักรอลมใจให้เธอท่าที่พักดีเธอไม่รู้รักทุ่มใจล้นปลี
ปาฏิหาริย์ชิ้นนี้เธอได้มีเธอ
โอ้ยมึงเหนื่อยไง
อย่าทำใจให้ดำอย่าทำให้ฉันเก้อ
มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ชโลมใจ
ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อ
ห่วงหาทุกเวลาทุกนาที รักเกิดจากสายใจการสายใจสายโซ่ ต่อให้แรงของก็ฉุดไม่ได้
อย่าให้ฉันคอยนั่งเหงาหงอย จิตรักเท่าชีวิตโปรดคิดสงสาร
โอ้ยกูปวดเอว
มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ชโลมใจ
ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อ
ห่วงหาทุกเวลาทุกนาที มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาที
ไอ้ห่าจิ้งหรีดให้ห้าห้าซะอีกแล้ว
บทบาทการแสดงจากกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญจิ้งหรีดขาววงศ์เทวัญครับ
อีบวยมึงดูดไปกี่เม็ดเนี่ยกูถามจริง
สามสิบเอ็ดอย่าลืมให้กำลังแรงใจที่บ้านอาจารย์เต้อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ยา โอ้โหโอ้โหอีนี่เดียบ้าแดดมันจะนายจ๋า เฮียเฮ้ โอ้โห
ดูสายชนเต้นมั่ง
โอ้โหโอ้โห อุ้ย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 อีดีเดียไม่ไหวแล้วนะอุ้ยอุ้ยตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะจ๊ะตรงนี้อุ้ยโอ้โห ไม่ไหวแล้วนะหนีกลับบ้านแล้วจ้ะอีเดีย
ไอ้พอ หายเหนื่อยขอน้ำกินหน่อย
อ้าว ตลกไม่พอตากระ
กินเข้าไปทั่วแกเนี่ย
ไอ้นาย ไอ้ เอ้า ตลกก็พอแล้วจะตะกละกินมั่วหมด
โอ้กินกันเกลี้ยงเลยเหลืออันเดียว
บนที่ดิบนะ
หนูมีเบอร์โทรไหม
โอ้โหรุ่นนี้เรียกหนูแก่กว่าแม่
รุ่นเราคราวเดียวกันเลยน้องเรา
ของแฟนแฟน
อย่างนี้ อย่างนี้เคี้ยวหมักจับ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 
แหมคนบ้านเดียวกันด้วย
ไอ้เหี้ยนรกจะกินหัวแล้วกู ไป
สายชนนิยมผู้สูงอายุด้วยนะท่านผู้ชม
เกสร
ว่าไงจ๊ะ
ฉันอยากบอกว่าฉันรักเธอ
อุ๊ยเพิ่งเจอหน้ากันแบบนี้มาบอกรักได้ยังไง
ฉันรักเธอจริงๆเกสร วันนี้ ฉันอาสา พาเกสรไปส่งที่บ้านนะจ๊ะ
ได้เลยแล้วมาเที่ยวกันใหม่นะ
ได้จ้ะ
จ้ะ
ไปจ้ะ ไปจ้ะ
อย่างแฟบ
เดี๋ยวเดี๋ยว ปีนี้ผอมลงมาตั้งห้าโลแสดงว่าหนักอะไรเนี่ยรู้สึกไหมว่าหนักอะไร
ไม่รู้
เออเอ๊ะมอง อ๋อรู้แล้วหนักหนักหนักไอ้นี่เอง
มันหนักหน่วงหน่วงเปล่า
หนักใช่ไหม
หนัก
เดี๋ยวมานะ
ไอ้ข้างบนก็ไม่น่าหนักเท่าไหร่
แล้วข้างล่าง
อือหือ
แล้วตรงกลาง
หนัก
ไม่เป็นไร
หนักหนัก
พระองค์เดี๋ยวหม่อมฉันไปตัดตรงกลางก่อนนะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ต้องตัดหรอกจ้ะ เก็บไว้ก่อน
ไหวนะไหว
ไปจ้ะ
ดูซิว่าอุ้มไหวไหมไม่ได้อุ้มมาหลายปีแล้ว
ฉันกลัวหลานฉันหลังหักจังเลยอะ เออพระองค์ พระองค์ไหมคะ
จ้ะ
หม่อมฉันมีสองขาไหมคะดึงขาเดียวไปไม่ได้ไหมคะ
เออ อุ้มอุ้มขาเดียวโอ๊ย
เออ
ช่วยลั่น
เดี๋ยวรอพี่ก่อนเกสร
ทำไมอะ
รางวัลมา
เอาเอาไปรับรางวัลก็รับไป
โอ้รางวัลขอบคุณ
รับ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 
ไอ้ห่าของกูนี่ยิ่ง
ขอบคุณนะคะ
สวยนะ
ดึกยิ่งเงียบว่ะ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลนะคะ
กราบขอบพระคุณ นะครับ
แม่กูนะกลัวไม่มาแล้วตายหมดแล้วเพราะว่ากูก็รุ่นนี้แล้วอะ
แม่มึงยังอยู่อีกเหรอ
สายชนไปรับรางวัลด้วย
อ่ะมีจิ้งหรีดมาแล้ว
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับ
ที่ไหนที่ไหน
ที่ท่าโบสถ์
เปลี่ยนไป
ขอบคุณที่นำรางวัลมาให้นะครับขอให้ถูกหวยเรื่องวันที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
สำหรับท่านที่ไม่ได้ให้ก็ขอให้เดินเยี่ยวทั้งคืนเลย
นะคะ
โอ้ มีอุปสรรคซะด้วย
ฝากก่อนฝากก่อน
ครับครับครับ
เอาอย่างนี้พระองค์
จ๋า
ถ้าพระองค์อุ้มหม่อมฉันไม่ไหวไม่เป็นไรเพคะ
ขอบคุณครับ
หม่อมฉันจะไปเป็นนาลีกำยำเองเพคะ
เออ จะจำไว้ มาคลองจันได้ร้อยสี่สิบ
อะไรจ๊ะเดี๋ยวเกสร
สรุปแล้วกุ้งไม่ต้องอุ้มจิ้งหรีดจิ้งหรีดอุ้มกุ้ง
ไป ไอ้เป็น